ครับก็ ขอช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับผมให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับที่ ทำให้คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน นายกสุนทร วิลาวัลย์นะครับผมขึ้นมาถ่ายรูปนะครับกับน้องไรอันนะครับเป็นที่ระลึกสำหรับงานเกษตรปราจีนในปีนี้นะครับผม
รบกวนเดี๋ยวข้างหน้านี่ครับ นี่นะครับตรงขนนกสีชมพูนี่เลยครับ โอ้ย
เรียบร้อยหรือยังครับ เสียงปรบมือให้กับท่านนายกสุนทรวิลาวัลย์ด้วย
พี่น้องผู้มีเกียรติครับ ผม พี่น้องก็รู้จักผมดีว่าผมอยู่ปราจีนบุรีถึง ปีนี้เข้าปี 85 และอันตราย
20ครับ
20โอ้ยนะ20 จริงป่ะ
ห่างกัน2-3 ปีเองครับ
ไอ้สมัยหนุ่มๆหล่อๆกันนะอันนี้นะ ก็เลยครับว่า งานเกษตร ปีนี้ปี ที่ 67 นะ แล้วก็จะจัดทุกปีและยิ่งใหญ่ก็จะให้ศักดิ์สิริเนี่ยเป็นคนทำ เราก็จะมีเดือนสิงหาก็จะจัดงานวันกาชาดนะฮะ แล้วก็จะมีประกวดธิดากาชาด วันเด็กก็เชิญนะครับมกราก็ผมจัดปีที่แล้วพี่น้องคงเห็นว่าเด็กมากินฟรีหมดหลายหมื่นคน แล้วก็รางวัลของขวัญหลายแสนบาทที่ผมแจกรางวัลด้วยแล้วก็กินฟรีด้วยนะฮะแต่ปีนี้ก็จะทำให้เหมือนเดิมนะครับ ผมเองที่พี่น้องก็รู้ว่าผมสุนทรวิลาวัลย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พ่อรัฐมนตรีกนกวรรณวิลาวัลย์ อาของสสอำนาจวิลาวัลย์นะ เป็นผู้แทน8-9 สมัยเป็นนายกเทศมนตรีเป็นสวเป็นนะครับก็พี่น้องเลือกมาทุกครั้งไม่เคยสอบตก ตอนนี้ก็เป็นนายกอบจเพราะว่าอายุมากแล้วก็เลยน้องสาวเป็นนายกอบจ น้องแค่70อ่ะน้องอ้วนบางอ่อนบอกเบื่อแล้ว ผมก็กลับมาช่วยน้องสาวอีกเพื่อ ให้ปราจีนบุรีเป็นเอกภาพ ผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่นอนตีหนึ่งตีสองก็ไม่หลับเพราะอายุมากแล้วหลายปีไปแล้วอย่างนี้แต่ก็วันหนึ่งก็พอดีไปดูเขาบอกไม่รู้จะนอนดูอะไรไปดู รายการของไรอัน ก็ถูกใจเขาว่าเขาเป็นคนดีเพราะเขาแขนเขาสูง ที่ถูกใจเพราะอะไรเขาเป็นคนใจบุญที่ผมชอบว่าไอ้เด็กคนนี้ดีเว้ยใครมาร้องเพลงแล้วแพ้ก็ให้เงินเขาอีกเขาได้ 5,000 แล้ววันให้เขาอีก 5,000 แต่ว่า เขาให้กันทุกครั้งบางทีก็ยกให้ทั้งหมดเลยยกให้คนแก่มายกให้คนชรายกให้โรงเรียนเก่าเขานี่คือสิ่งที่ผมชื่นชมเขามา นะครับก็บอกนึกในใจว่าเด็กคนนี้จะต้องเจริญรุ่งเรืองเพราะเขาไม่ใช่คนร่ำรวยมา เขาไม่ร่ำรวยมาแล้วเขาได้เงินมาเขาก็บริจาคทุกครั้งที่เขามีการร้องเพลงนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนเกิดความเห็นใจและเกิดความรักขึ้นมา แล้วประกอบกับ โชคเขาดีเขาเสียงดีด้วยเสียงไม่เหมือนใคร ผมเองไม่เคยฟังเพลงเลย ดาราสาวๆสวยร้องนักร้องก็ไม่เคยรู้จักแต่ก็รู้จักไอ้ไรอันมากกว่าเพื่อน ก็ได้ดีใจแล้วว่าแต่รู้จักทั้งไรอันทั้งไอ้กรรมการนะรู้จักทั้งหมดนะเพราะว่า รู้จักเวลาเขาเจอกันไปกรุงเทพเจอกันรู้ไหว้กัน เห็นเขาออกรายการก็เชียร์กันทุกครั้งแล้วเขาก็สละสิทธิ์เมื่อเขาครบได้เงินแล้วเขาสละสิทธิ์ตอนนั้นได้เงินกี่ล้านแล้วบริจาคไปล้านกว่านะ
ใช่ครับล้านกว่า
เขาบริจาคมากนะ ผมว่าเขาเป็นคนใจดี เขาบริจาคเขาได้แค่5-6 ล้านเขาได้บริจาคต้องเยอะแยะเขา support นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชมเขาผมเลย ก็ขอให้พี่น้องเป็นแฟนคลับก็ตลอดไป ช่วยดูแลลูกหลานไปนะบอกกรรมการทุกคนด้วยสุนทรพิลาวันนายกองค์การบริหารจังหวัดปราจีนบุรีคิดถึง
ได้เลยครับผม
รายการไมค์ทองคำก็ดูแลตลอด
งั้นพี่ด้วยครับ
ดูแลตลอด
ใช่
เดี
ช่องเดียวกัน
๋ยวมีโอกาสข้างหน้าจะมาที่รีสอร์ทผม
โอ้ขอบคุณมากครับ
พี่น้องเห็นว่าเมื่อวันที่3 กุมภา ผมจัดคอนเสิร์ต3 เวทีฟรีจำได้ไหม แล้วผมก็ได้เงินบริจาคมา เกือบ10 ล้านแต่ผมก็ เหลือ3 ล้านกว่าผมก็ไม่ได้เงินเข้าป่าผมก็มาสร้างโรงพยาบาลฟอกไตฟรีปี67พี่น้องฟอกไตฟรีได้เลย ฟรีตลอดเวลาที่สถานีขนส่งนี่แหละ ฟอกไตฟรี แล้วอนาคตต่อไปก็จะไปฟอกไตฟรี ที่อำเภอศรีโพธิ์และอำเภอกบินอีกนี่คือผมจะทำ เพื่อช่วยเหลือคนจนที่ไม่มีโอกาสได้ฟอกไตเพราะต้องไปนั่งรอคิวต้องไปถึงนครนายกไปถึงสระแก้วไปถึงอรัญไปถึงชลบุรีก็มีไปถึงพระเทพนะเพราะไม่มี โรงพยาบาลฟอกไตให้พอนั้นสิ่งที่ผมสงสารก็คือคนจนไม่มีโอกาสฟอกไตนั้นผมเมื่อมีโอกาสที่จะทำบุญผมก็จะทำบุญ ก็จะสร้างโรงพยาบาลฟอกไตให้อีก2ที่อย่างน้อยที่ปราจีนบุรี อันดับหนึ่งคือปี67ที่สถานีขนส่งนะฮะฟอกไตได้เลยเสร็จแน่นอนข้างบนจะเป็น ศูนย์สมุนไพรก็ ยากจะตายนะครับไปตรวจได้ปีหน้าจะมีจอดี7-8 จอเจ็บป่วยเมื่อไหร่ พูดที่จอดีเห็นหน้าว่าจะมีหอในกา4 หอหอ10 ล้านจอดีหอจอ4 ล้านพี่น้องจะมียังเป็นจังหวัดท่องเที่ยวได้ จะมีเรือล่อง จากวัด ศรีมโพธิ์ไปถึงบางแตนลำละ12 ล้านนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ไหว้พระ9 วัด นอน ข้างๆมีบ้านชายน้ำให้นอนที่ก็สิถึงเวลาห้วยสมง ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว น้องปลากระแยงกบินบุรีก็จะลงทุนเป็นพันล้านเป็นตลาดน้ำในฐานะที่ผมเป็นนายกอยู่แล้วก็ลูกหลานเป็นรัฐมนตรีเป็นสสอยู่ นะครับก็จะตอบแทนพระคุณพี่น้องตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าจะอยู่สัก10 ปี10 กว่าปีอย่างน้อย ให้ถึง101 ปีที่คุณจะ85จะดูและอั้นว่า
ได้เลยครับ
ต้องเป็นเด็กดี
ครับ
อย่าลืมตัวอย่าหลงตัวเองอย่ากินเหล้า
ครับผม
อย่าเมา
ครับ
อย่าติดยาสำคัญที่สุดนะนี่ที่ผมว่า เอาละครับขอพี่น้องโชคดีแล้วก็ ผมโอกาสต่อไปวันที่วันเดือนพฤศจิกาผมก็จะรีสอร์ทคอนเสิร์ตผมจะจัด อีกทีจะไปลอยกระทงที่นั่นเนื้อที่ 2,000 ไร่แต่ไรอันเห็นที่แล้วสวยกว่าสวนตรงนู้นอีกนะ
ได้เลยครับ
ลงทุนเป็นพันล้านแล้วยังไม่เคยเก็บเงินเลยแต่ว่าวันที่มันพฤศจิกาที่ควรต้องเก็บคืนมามันไม่เอาเงินมันหมดกระเป๋าแล้ว แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขกับได้ชมคอนเสิร์ตของไรอันและเป็นแฟนคลับของไรอันต่อไปแล้วก็ช่วยอุดหนุนกิจการ กับสินค้าเกษตรของปราจีนบุรีและจัดให้ดีทุกปีให้ดีกว่าเก่าโดยศักดิ์สิริซึ่งเหมือนน้องนุ่งก็ดูแลครับ ขอขอบคุณทุกคนขอทุกคนโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ
เซลฟี่
แฟนคลับของเรานะครับผมขยับมาหากันด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับผมตอนนี้จะมีการถ่ายรูปนะครับเซลฟี่ไปลง โซเชียลนะครับของน้องไรอันนะครับผม ภาพนี้มีทุกๆงานครับผม รบกวนปิดไฟด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับ โอเคครับปิดไฟด้านหน้าโอเคครับ
โอเคครับไฟปกติได้เลยครับ